ไอซ์ อภิษฎา เปิดคลิปลูกสาวดิ้นหนักมาก ลุ้นจะออกมาตี้ตอนไหน เป็นนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังมากความสามารถอย่างไอซ์ อภิษฎา ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก ซึ่งตอนนี้สาวไอซ์กำลังตั้งครรภ์ลูกสาวคนแรกกับสามีชาวต่างชาติ ที่นับวันรอคลอดเต็มทีแล้ว ว่าที่คุณแม่ก็อัปเดตเรื่องท้องอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรม และล่าสุดเธอก็โพสต์อินสตาแกรมเผยคลิปลูกน้อยในท้องดิ้น พร้อมแคปชั่นระบุว่า โอเค I know today is Friday ลูกสาวอยากออกไปตี้แล้วค่ะ ต่อมาก็โพสต์ภาพตัวเองขณะอุ้มท้องถ่ายแบบทิ้งทวนก่อนคลอด ช่วงบนมาชุดชั้นในสีเทาสุดแซ่บกับกางเกงยีนแบบไม่รูดซิปตามแฟชั่น งานนี้สะดุดตาไปที่แหวนเพชรนิ้วนางข้างซ้ายอีกด้วย เพชรเม็ดใหญ่เตะตามากๆ บอกเลยว่าเธอนั้นยกให้เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ท้องโตแต่ยังสวยเป๊ะไร้ที่ติจนใครๆก็ชื่นชมจ้า